คนที่เกิดวันพุธกลางคืน หรือคนที่เกิดวันราหู เด่นเรื่องโอ้เด่นเรื่องสุขภาพนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันนี้นะ เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะคะนะคะ การทำฟันช่วงนี้จะต้องชะลอออกไปก่อน ขอให้เลื่อนนัดไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ทำออกมามันก็ไม่ได้ผลอย่างที่เราคาดหวังไว้อะค่ะ มันมันเราไม่พอใจอะเอาง่ายๆเลยนะคะ มาดูเรื่องของการงานช่วงนี้การงานมีความก้าวหน้ามากขึ้นนะนะคะ แล้วก็เพื่อนร่วมงานค่ะ ยังให้ความร่วมไม้ร่วมมือมากกว่าเดิม แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องระวังในเรื่องงานก็คือ ผู้ใหญ่ค่ะนะคะ อย่าแสดงบทบาทโดดเด่นมากนัก มันจะเป็นภัยกับตัวเอง แล้วช่วงนี้นะคะเหมาะกับในเรื่องของการ เอ่อเดินเรื่องการขยับขยายหรือการหางานใหม่ด้วย การลงทุนต่างๆ สามารถลงทุนได้นะ แต่ต้องค่อยเป็นค่อยไป เรื่องของการเงินค่ะ มีเข้ามาไหมตอบว่ามีค่ะ มีมีการเงินเข้ามาหลากหลายกระแสเส้นทางเลย แต่ขณะเดียวกัน คุณก็มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายออกไปด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะแก้เคล็ดแก้ดวงตรงนี้นะ ให้นำเงินที่มีเข้ามาเนี่ยไปซื้อฉลากออมสินเก็บไว้นะคะ โชคลาภค่ะมองไม่เห็นน่ะพูดตรงๆนะ ความรักค่ะ ไม่พ้นไม่ไม่พ้นเรื่องหึงหวงล่ะ นะคะ ที่จะเข้ามากวนใจกวนอารมณ์ของคุณ และช่วงนี้ตัวคุณเองอ่ะจะต้องระมัดระวังในเรื่องของเพศตรงข้ามให้มากเลย ทีเดียวล่ะ เพราะว่าหากเขาใกล้ชิดกับคุณมากๆเข้านะคะ หรือคุณเกิดไปสนิทสนมกับเขามากขึ้น มันจะทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันได้นะคะ คนโสดนะคะ เป็นช่วงนี้จะมีคนเข้ามาวุ่นวายนะคะ ก็จะเป็นความรักแบบผุดๆโผล่ๆอ่ะ ส่วนสิ่งที่ต้องระมัดระวังคนเกิดวันนี้นะ ต้องระวังพวกมิจฉาชีพที่จะเข้ามาหลอกเงินคุณ ตรงนี้อาจารย์รักเน้นนะ ระวังให้มากๆสำหรับตัวเลขมงคลค่ะ จะเป็นเลขห้า เลขสาม แล้วก็เลขเก้า